ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดนัดมสวประสานมิตรนะครับ คณะสังคมศาสตร์นะครับ มีเสียงกำลังแหมมันๆเลยฮะนี่ คณะสังคมศาสตร์นี่สำคัญมาก เพราะว่าในโลกอนาคตมนุษย์เราเนี่ยยังไงมันก็ต้อง connect กันใช่ไหม ต้องเชื่อมโยงกันมากขึ้นนะจะเชื่อมโยงกันด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ด้วยระบบ artificial intelligence การเชื่อมโยงต่างๆเนี่ยคอมพิวเตอร์จะทำได้ยังไง ก็ได้ระดับหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยคือ social skill สังคม ต้องมีทักษะในการเข้าสังคม คือหุ่นยนต์ทำตรงนี้ยังไม่ได้เลยครับ และอีกนานฮะฝรั่งขี้โม้ว่า เอ ไอ จะมาพี่ แต่ก็ไม่ไม่ไม่นานเกินรอ แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่เป็นไปได้อยู่ เพราะฉะนั้นคณะสังคมศาสตร์เรามีอะไรกันบ้าง เรามีเรื่องของประวัติศาสตร์ อย่าทิ้งประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยมากมาย ทิ้งเรื่องประวัติศาสตร์ออกไป คุณพลาดแล้วครับ ประวัติศาสตร์สอนเรื่องกิเลสมนุษย์ กิเลสมันวนซ้ำเข้าใจกิเลสมนุษย์ คุณก็จะเดานิสัยคนได้ คุณทำอะไรได้มากมายเมื่อคุณเข้าใจประวัติศาสตร์ สอนยุทธศาสตร์ก็ได้ การตลาดก็ได้ พฤติกรรมการบริโภคมีอยู่ในประวัติศาสตร์ทั้งหมด อย่าทิ้ง อย่าทิ้งประวัติศาสตร์ ยกเว้นคนสอนประวัติศาสตร์ก็ต้องปรับตัวนะครับ ภูมิศาสตร์คุณก็ต้องเรียน เรียนไปไม่ใช่ไปท่องหินท่องภูเขาอยู่ที่ไหน ภูมิศาสตร์เรียนเพื่อรู้พฤติกรรมคน การที่เราจะรัก อนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมต่างๆ ต้องเข้าใจเรื่องภูมิศาสตร์ พอๆกับเรื่องของวิชารัฐศาสตร์ เป็นข้าราชการแต่ไม่เข้าใจมนุษย์เนี่ย เป็นข้าราชการแต่ไม่เข้าใจประชาชนเนี่ยอันตรายมากฮะนั้นคณะรัฐศาสตร์จะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับสังคม เรียนรู้ที่อยู่กับเอกชน ไม่ใช่เป็นรังเกียจพ่อค้า ข้าราชการที่รังเกียจพ่อค้าตายเลยครับพี่ มันต้องเติบโตเรียนรู้ไปด้วยกันสิฮะ นะครับ ราชการ เอกชน เยาวชน สังคม มันไปด้วยกันแล้ว ต้องคิดใหม่ฮะ คิดใหม่ทำใหม่ โลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนไป คณะนิติศาสตร์เองก็เหมือนกัน โลกมันหมุนเร็ว เร็วมาก แต่กฎหมายหมุนตามไม่ทัน ต้องปรับปรุงกันครั้งใหญ่เลยครับ นิติศาสตร์มีมาเพื่ออะไรฮะ เพื่อผาสุกของคน หรือมีมาเพื่อทำร้ายคนที่ไม่เข้าใจนิติศาสตร์ นิติศาสตร์มารองรับใครอะฮะ คิดให้ดีๆนะครับ อย่างไรก็ตาม อย่าบ้าเทคโนโลยีมาก มันต้องสมดุลหยินหยาง มีเทคโนโลยีมากๆ มีวิศวะมากๆ คุณทิ้งสังคมไม่ได้นะครับ hard กับ soft ไปด้วยกัน ขอให้สมดุลชีวิตนะครับ
Turn on the light before you blame anything in this world.